ว่าความผูกพันด้วยกับ รับมาจาก ย้ออะไรเงี้ยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
สลามอะลัยกุม วันนี้เรามาอยู่กับเพื่อนของเราคนหนึ่ง ที่อยุธยาที่คลิปที่แล้วเขาชวนเราไปงาน Car and Coffee สลามอะลัยกุมครับบังเว่
ครับผม
แนะนำตัวนิดนึง
ครับ
เป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง
ได้ครับ ผมวารวีนะครับอยู่ อยุธยาครับผม ครับ
มีแก๊งไหมมีแก๊งไหม
ก็อยู่แก๊ง คลองตะเคียนครับ
ใครเจอรถก็ไปหาที่คลองตะเคียนได้
ได้ครับ
ก็รถตอนนี้ใช้รถอะไรอยู่ครับบังเว่
เป็น Honda Accord ครับ ปี 90 ครับผมที่เขาเรียกกัน Accord ตาเพชร
ทำไมถึงชอบทำไมถึงผูกพันหรือชอบกับรถรุ่นนี้เพราะมันเป็นรถเก่า
อืม อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับผมรถคันนี้มันเป็นรถคันที่สองของผมคันแรก
อืม
อืม
มันเป็น รุ่นนี้แหละครับตัวนี้ปีเดียวกันสีแดง ซึ่งคันเก่าอ่ะ ถามว่าทำมาเยอะไหมก็
อืม
ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าความผูกพันด้วยกับ รับมาจาก ย้ออะไรเงี้ยครับรับมาจากคุณพ่อื
อ ม
แล้วก็คันเนี้ย
อืม
พอดีว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เรา พยายามเก็บของ ซื้อหน้าตัดมา
มาแต่งเพิ่ม
เพิ่ม
กับคันเก่า
กับคันเก่า
อืม
แต่เผอิญว่า
แล้วเผอิญว่าคันเนี้ยรุ่นพี่ในกลุ่มเหมือนกันเขาขาย
อ่า อ่า
เล่นด้วยกันเขาขายแล้วก็เลยตัดสินใจ
ปล่อยคันเก่า
ปล่อยคันเก่าเพื่อจะมาเอาคันนี้ไว้เราเสียดายรถเนี่ยครับคือรถคันเนี้ยเรารู้ประวัติ
ว่ารถมันดี
ใช่อยุธยา
เจ้าของก็ใช้แบบไม่กี่มื้อว่างั้นแล้วทีเนี้ย
ใช่รถ
ก็เลยรักรถคันนี้เลย
ใช่
ยังชอบอยู่แล้วทำอะไรบ้างรถคันนี้
ยังชอบ หลักๆเลย
คร่าวๆ
คันนี้รับต่อจากรุ่นพี่มา
อืม
อืม
คันนี้มันได้เครื่องครับผมเครื่องเป็น H22
อ่า
H22 ตรง อะไรเขาเรียกนะ เหมือนกับว่า
คนเล่นรถรุ่นนี้
คนเล่นรถนี้เขาจะใช้
จะวางกัน H22
ประมาณ H22
แล้วเดิมๆมันอยู่ในไหน H22 พี่หลุด
ถ้าคันนี้จะเป็นเครื่องพิรูด
พี่หลุด
เครื่องพิรูดเลย
แล้วเครื่องเดิมมันกี่ซีซี 1,800
ใช่
B18C
พวกนี้มันเป็น F
อ๋อ
F20 เป็นเครื่องคาบูคันนี้ปี 90
ออก 90 เลยตรงยุค
จะเป็นคาบูอยู่
90 นี่แหละ
ใช่ครับ
แล้วทีนี้มีอาราวีแต่งอะไรเพิ่มเติม
อย่างคันนี้ก็ เครื่องมันก็มาเก็บไวริงสายไฟเก็บห้องเครื่องโล่งมา แล้วส่วนหนึ่งย้ายแบตไปไว้ข้างหลัง
อืม ครับ
แล้วก็ ส่วนตัวเครื่องไม่เคยไปยุ่งอะไรมันเลยเดิมๆแล้วก็มีมาเปลี่ยนเกียร์
อือหือ
ทีแรกมันเป็นเกียร์ออโต้
ครับ อืม
shift
อ่า
แล้วเรา อารมณ์
มันยังไม่ได้
วัยรุ่น อารมณ์วัยรุ่นยังอยาก
มัน
มันอยู่ใช่ก็เลยใส่เกียร์ธรรมดาไปใช่ครับ
ใส่เกียร์ธรรมดา อ่า
แล้วก็มี จูนกล่อง P08
อืมแฟดกล่องเอา
แล้ว ใช่จูนกล่องก็
ใครจูนให้
จูนจับที่อาร์มครับผมอาร์มจูนบ่าย
อ่าที่เจอที่คลิปที่แล้ว
คลองครับผม
อืม
ใช่ครับผม
ที่อยู่ที่คานคอฟฟี่
ใช่
ก็รถมีประมาณนี้แต่ชอบผูกพัน
ก็ผูกพันแน่ก่อนที่จะขายคันนั้นนะก็ดูรุ่นอื่นนะ
อืม
ก็มีแบบพวกสามดอ
เออ
คูเป้อะไรเงี้ยที่เล็งๆไว้อะครับ
อ่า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 
แล้วก็ เวลาเราไปนั่งแล้วครับ
อืมอืม
รู้สึกว่าภายใน
มันไม่พอ
มันเล็กแบบ
ส่วนหนึ่งก็ชอบภายในด้วย
ใช่ใช่มันกว้าง
อ่า
มันกว้าง
ไงครับกว้าง
นะ accord เนาะ
แอคคอร์ด
มันเป็นสไตล์รถอยู่แล้ว
รถยุค 90เนาะ
แล้วก็ศูนย์แล้วก็
90
ช่วงลงช่วงล่างมันก็โอเคนิ่มเราชอบความนั่งสบายความสบายมันความใหญ่
มีเสน่ห์เนอะนะรถยุค 90 เนาะ
มีเสน่ห์ครับผม
อืมมันดูแล้วมันยังขลังนะเดี๋ยวลองรถหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
บางอาราวี เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดตามไปนั่งรถบางอาราวีกันสักนิดหนึ่ง
ครับ
ว่าเป็นยังไง
เดิม
ตอนนี้เรามาอยู่กันในรถของบังวี่ เดี๋ยวเราลองกันสัก3เกียร์ ความเร็วก็อยู่กันประมาณสัก80 90
ใช่เหรอ
แค่นั้นใช่ครับผม จริง3เกียร์
โอเค
ใช่ป่ะบังวี่ นี่เดี๋ยวเราไปดูรถบังวี่กัน ไปแล้ว เสียงมันได้นะ ไปแล้ว อ๋อ พอแล้วครับปิดแอร์ปะเนี่ย อ๋อสับแอร์แล้ว วิ่งยาวเลยไม่ไหว ตัดแอร์กัน ไปอีกรอบหนึ่งครับบังวี่อยุธยา อย่างแรง ไม่ทันแล้วเดี๋ยวถอยก็วันนี้ขอบคุณบังอาราวี่มากที่ให้เราได้ลองเจ้า Honda ตาเพชรเครื่อง H22 ในวันนี้ก็สนุกเลยเสียงเสริงกำลังมัน ใช้งานได้ทุกวัน
ใช้งานทุกวันขับทุกวันครับ
ก็สนุกเลยครับคันนี้เนาะขอบคุณบังอาราวี่มากครับยังไงอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ชื่ออะไร เดี๋ยว บอก ไปแล้วบ๊ายบาย
นี่รถกองครับใครอยากให้รีวิวรถกองกดไลค์เยอะ
เขิน
รถกองถ่ายเรา
รถกองท่อไทเททั้งเส้นนะครับ
โอ้โห
แต่ไม่ได้ล้างเลย มางานวันนี้ไม่ได้ล้าง
โอ้ สภาพเหมือนออกมาจากป่า
ไปลองว่าเว้ยไปเร็ว
ไป
รอบหนึ่งรอบเดียว